AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
AUDI FAMILY นะคะ
วันนี้เราจะมาโละเสื้อผ้ากันนะคะ เสื้อผ้าที่ออดี้ใส่ไม่ได้นะคะ เราจะเอาไปบริจาคนะคะ หรือว่าให้คนที่เขา
อยากไร
ใช่ค่ะ บริจาคนะคะ ที่ต่างจังหวัดเนาะ หรือว่าญาติพี่น้องเรานะคะน้อง
คุณแม่เพิ่ง
น้องสโนว์นะคะ ที่ตัวเล็กกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะมีเสื้อผ้าเยอะไหมที่ออดี้ใส่ไม่ได้นะคะ เราจะมาโละแล้วเดี๋ยวเราก็จะซื้อใหม่ให้ออดี้นะ นี่นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของออดี้ นี่นะคะ เยอะมากไม่ได้ลก ไม่ได้โละนะคะ นี่อันนี้จะเป็นชุดใหม่ อ่ะออดี้เดี๋ยวเรามาเริ่มโละกันนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะที่เหมือนเราโละไว้แล้วค่ะ ออดี้ ออดี้ต้องตัดใจนะคะ บางชุดถ้าหนูชอบหนูก็ต้องตัดใจนะคะ โอเคนะ แต่สองชุดนี้คือไม่ได้อยู่แน่นอนไหนมาดูซิยืนมาดิ ยืนซิชุดนี้นะคะ ตั้งแต่สามขวบชุดนี้ไม่น่าได้มันแน่นอก แล้วก็ชุดนี้ของเขาก็ไม่น่าได้นะคะอันนี้เราก็จะบริจาค นี้ก็จะบริจาคหมดเลยนะคะ ชุดนี้น่ารักเนาะนับบีซื้อให้นะชุดนี้แม่แหม่มจำได้ โอเคนี้เราก็ต้องไปบริจาคนะคะ หรือเราอาจจะเอาไปขายก็ได้เนาะ ถ้าตัวไหนดีๆเราอาจจะเอาไปขายก็ได้ห้าสิบห้าสิบอะไรประมาณนี้เนาะลูกเนาะ
เด็กๆเขาจะ
นี่แล้วก็มีพวกนี้นะคะ นี่นี่
เอาไปขาย อันนี้นะคะ
แต่เราไปวางขายกันดีไหมออดี้
เอาเอาเอาคุณแม่เราเราถ้าเรา
บางตัวก็ไปบริจาค
เราเราถ้าเราอ่ะจัดเสร็จอ่ะเราเราซ้อมกันขายแม่เหมือนเอาวันนี้อันนี้นะคะของผู้หญิง
ต้องไปขายตลาดจริงๆเลย แบบมีคนเดินเยอะๆเลยป่ะ เดี๋ยวเรามาดูในตู้ต่อนะคะเดี๋ยวแม่มันจะมาเลือกนะคะ ว่าไหนที่ใส่ไม่ได้ แม่เลือกมาสามชุดนะคะ จะมีชุดนี่ค่ะ สีชมพูแขนยาวนะคะ ไว้ใส่หน้าหนาว ออดี้ก็น่าจะใส่ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็น่า อันนี้น่าจะประมาณสามขวบนะคะ อ่าออดี้ไปวาง แล้วก็นี่มีชุดแอนนา ออดี้แอนนาอยู่ข้างหลัง ชุดนี้ออดี้ชอบมากเลยนะคะ ตอนเด็กก็ใส่ไม่ได้แล้ว แล้วก็มีชุดลายสก๊อตอันนี้นะคะ ก็ใส่ไม่ได้ แม่ว่าชุดพวกนี้เราเอาไปขายได้นะคะเพื่อเอาเงินมาซื้อชุดใหม่
คุณแม่ดูนี่นะคะ
โอเคไหม
คุณแม่ดูนี่นะคะ อันนี้ใส่
ออดี้ชุดนี้ก็สั้นแล้วนะคะ ชุดเอี้ยมนะ น่ารักมาก อืมเสียดายอ่ะแม่แบบไม่อยาก <laughs> ไม่อยากคัดเลยนะคะ แต่เราก็ต้องคัดนะคะ ที่เราไม่ใช้
คุณแม่นี้ได้ไหม
อันนี้หรอ ออดี้ว่าได้ไหมอ่ะ แม่ว่าก็ยังได้อยู่นะ แต่ว่าเสื้อเหมือนตัวเล็กนะคะ ขอดูเสื้อหน่อยค่ะ เสื้อได้ไหมคะ ได้ไหมเสื้อ ออดี้จะบริจาคไหมล่ะ หรือว่าจะ โอเค บริจาคนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูตรงนี้นะคะ ก็จะมีเล็กๆ เนี่ยพวกเนี้ยเล็กแล้ว เนี่ยค่ะ ออดี้ อันเนี้ยเล็ก ใช่ อันนี้ก็เล็กนะเนี่ย <laughs> ก็จะมีหลายชุดเลย นี่ก็เล็ก ค่ะชุดนอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะคะชุดนี้เล็กแล้ว
ขายจะขายขายจะขาย
ค่อยไปขายตลาดจริงๆเดี๋ยวถ้าไม่กล้าขายนะเดี๋ยวนะ
นี่นะจ๊ะอันนี้ชุดเจ็ด
อ่ะมาโลต่อออดี้ค่ะมาเลือกค่ะ มาข้างล่างอันไหนได้ไหมอย่าทำดีๆเราต้องลองดูด้วยว่าเราได้หรือเปล่า ชุดนี้ชุดใหม่อยู่ค่ะยังได้อยู่
มีแค่กางเกง
ชุดนี้ชุดใหม่อยู่ยังได้อยู่
มีแค่กางเกง
คืออะไรคะ
เนี่ยนี่ไม่ใช่กางเกง
ใช่เดี๋ยวเราต้องหาเสื้อชุดนี้ยังใหม่อยู่ออดี้
เฮ้ยหรือว่าชุด
เพิ่งซื้อพี่ออมเล็ตมา
คุณแม่หรือว่าเสื้อหรือว่าชุดของเนี่ย
นี่บ้านเรามีหุ่นด้วยหุ่นผี นี่อ่ะ นี่ข้างบนนี้นะคะมีพวกมงกุฎหมวกที่คาดผมของออดี้
ตอนหลัง
ดีอะดีอ่ะอันนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะ
หรอ
ชุดนี้ยังได้อยู่เนาะ
ไม่ได้มั้ง
ไหนดูสิ ได้ ไหนดูสิ ได้ไหมได้เพิ่งใส่ไปครั้งเดียวสองครั้งไหนได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ได้อยู่ไม่เอา ได้อยู่ไม่ค่อยได้ใส่เลย
อ่ะอย่างนั้นอ่ะคุณแม่คะ
แล้วชุดนี้เอาไหมอ่ะชุดเนี้ย
คุณแม่บึ้งคุณแม่บึ้งคุณแม่
ชุดนี้สั้นแล้ว
คุณแม่บึ้ง คุณแม่บึ้ง
อะไร
อ่ะอันนี้ใส่ได้วางไว้ตรงนี้
เอาแขวนเอาแขวนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะโละให้หมดตู้ไปเลยดีกว่าค่ะไม่ต้องให้ออดี้มีเสื้อผ้าใส่ดีไหมคะทุกคน
ไม่จริงค่ะ
ดีค่ะ เพราะว่าออดี้เขาไม่สนใจที่เขาจะเลือกนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะเอาไปบริจาคให้หมดเลยค่ะไปขายให้หมดเลยค่ะ
ไม่เอาอันนี้ใส่ได้อยู่
เอาไว้แขวนไว้ใส่ได้อยู่แขวนไว้ค่ะเดี๋ยวมันจะรกเกินนะคะ อันนี้ได้ไหมคะลองดูสิ ไหน
โห
เป็นไงหุยยังได้อยู่นะ
แต่มันแน่นนะ
แน่ยังไงไหนลองดูที่สวยนะแม่ว่า ดูสิ
โหคุณแม่แน่นมาก
หันมาดิ โอ้ยสวยอยู่ไหนยกมือขึ้น อุ้ย ได้อยู่นะใส่แบบว่าชุดแบบน่ารักน่ารักได้อยู่ได้อยู่เก็บเก็บเก็บ ขา
ไม่เอา
ชุดนี้ เราใส่ไม่ได้แล้วนะคะเราต้องไปบริจาคนะ
ไม่เอาใส่ได้อยู่
ฮะ
ใส่ได้อยู่
ไม่ได้ค่ะเนี่ยเอาที่ลองทาบกับตัวดูดิมันสั้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ซื้อมานานแล้วไม่ใช่มันต้องทาบแบบนี้เนี่ยมันสั้นแล้วอ่ะทุกคน นะได้ไหมคะ
ไม่เอา
ทำไม
ก็ได้
โอเคเก่งมากค่ะ อ่าไปก็มีอีกหลายชุดนะคะเดี๋ยวแม่แหม่มกับออดี้นะคะขอตัวไป โละเสื้อผ้าก่อนนะคะ ไปออดี้ไปโละเสื้อผ้ากัน
บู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 
ใครชอบคลิปนี้นะคะออดี้ฝากช่องเลยค่ะ
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเราจะมาโละตุ๊กตาตรงนี้กันนะคะแล้วก็มีในกล่องนะคะ
ไม่เอา
เยอะมากนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเรา จะมาถ่ายคลิปให้ดูตุ๊กตาออดี้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะโละไปบริจาคนะคะ
ไม่เอา
ต้องเอาค่ะ เพราะเราเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใช้นะคะ นี่ตัวใหญ่ หมาตัวใหญ่
อันนี้คิตตี้ตัวใหญ่
นี่ในถุงนี้ก็มีอีกหมงหมอน ในถังในกล่องนี้ก็มีอีก นะคะ ในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโละกันนะคะ
แม่มีอันนี้ด้วย
ใครอยากดู คลิปโละตุ๊กตานะคะ ก็ช่วย คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่เอาได้ไหม
ไม่ได้